สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
เรียกว่าขยันจริงๆค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นศิลปินนักร้องแล้ว เต้ย จักร์รินท์เจ้าของเพลงหัวใจอ้ายสำเร็จความใช่ด้วยเธอ ยังทำธุรกิจหลายอย่างหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นงานไม้ต่างๆ น้ำส้มสด และล่าสุดกับศิลาผ้าไทย ว่าแล้วเราไปฟังที่มาที่ไปกันเลยค่ะ
คือคุณแม่เนี่ยเป็นช่างเย็บผ้าอยู่แล้ว แล้วก็คือคุณแม่เนี่ยตัดเสื้อแบบนี้อยู่แล้ว ทรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยแบบว่าเต้ยก็มีความคิดที่แบบเฮ้ยอยากได้แบบเสื้อเป็นของตัวเองจังเลยแบบแบบแนวนี้อะไรก็เลยให้คุณแม่แม่ช่วยตัดให้หน่อยเดี๋ยวเต้ยจะไปโพสต์ให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนเป็นรายได้ให้แม่ด้วยให้เต้ยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอืมแล้วมีแบบแบบที่เราคิดเองด้วยไหม
แบบพี่เต้ยคิดเองมีครับก็จะเป็นคือถ้าแบบของแม่เนี่ยจะเป็นแขนเล็กๆแขนแบบผู้ใหญ่ใส่กันอะไรเงี้ยแต่ของเต้ยจะเป็นเสื้อที่แบบอิงมาจากเสื้อสไตล์ญี่ปุ่นที่จะแบบแขนใหญ่ๆหน่อยอะไรใส่สบายๆใส่สบายมากไม่ร้อนนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นอ่า
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของของพี่ๆศิลปินมาสั่งให้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ตรีก็ก็ใส่หลายตัวพี่ตรีเนี่ยใส่หลายตัวมากนะครับผมแล้วก็มีแซคชุมแพแล้วก็มีอาจจะมีพี่เอฟอิมบุญนะครับผมใช่ครับ
อืมนอกจากห้องเสื้อมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะแบบธุรกิจน้ำส้มยังยังยังทำอยู่ไหม
น้ำส้มยังทำอยู่นะครับผมน้ำส้มก็ยังไงใครสนใจอยากจะทานน้ำส้มก็สามารถสั่งได้ครับตอนนี้ธุรกิจที่บ้านก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ครับร้านไม้อยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์นะครับร้านไม้แปรรูปเนาะมีทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นไม้กระดานไม้บันไดไม้ราวบันไดอะไรอย่างเงี้ยครับคือคือถ้าเรื่องไม้เนี่ยให้ไปร้านแล้วก็ถูกมากๆครับที่สำคัญ everything นะครับผมอยากทำเกี่ยวกับบ้านนี่สามารถติดต่อเต้ยได้เลยนะครับใช่
ได้คุมงานเองด้วย
คุมเองด้วยแล้วก็มีพี่สาวเนี่ยเป็นเป็นเป็น ซี อี โอ <laughs> เป็นเจ้าของแล้วเต้ยก็ไปช่วยดูแลสมมุติมีส่งไม้บางทีไปส่งเองด้วยนะ
ค่ะ
ก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนกันอยู่นะครับผม
โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ เรียกว่าจับธุรกิจหลายอย่างสุดๆ เอาเป็นว่าใครที่อยากต่อเติมบ้านต้องใช้ไม้ หรืออยากอุดหนุนศิลาผ้าไทยและน้ำส้ม ก็ติดต่อไปที่หนุ่มเต้ยได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย